สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสุอีกเช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทมารวยมอเตอร์สาขาพิจิตรวันนี้นะคะจะพามาชมรีวิวรถนะคะ เป็นตระกูล ฮอนด้า นะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ Honda Brio นะคะ คันนี้รุ่นปี สองพันสิบสาม นะคะ มาในระบบเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นชุดโครเมียมนะคะ พร้อมกับโลโก้ Honda นะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ส่วนทางด้านไฟนะคะ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟหลอดฮาโลเจนนะคะอ่าคันนี้นะคะมาในระบบเกียร์ออโต้นะคะ มาในระบบเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ มาในโทนสีน้ำเงินนะคะ แต่ว่าตัวรถเวลาออกแดดก็จะอมม่วงๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้สีสวยนะคะ มาพร้อมกับระบบไฟนะคะ
จัดหนักจัดเต็มกับมารวยมอเตอร์ ขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเลือกรับเงินกลับ หนึ่งแสน บาท พร้อมโปรโมชั่น ช่วยผ่อนอีก เจ็ด เดือน หรือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สามร้อยหกสิบห้า วัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือ ไลน์ มารวยมอเตอร์ หรือโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หก สาม หก สี่
ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวที่แก้มนะคะ ด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับชุดแม็กนะคะ แม็กยางนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะสำหรับ Honda Brio คันนี้นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่แบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะพิเศษนะคะ มีชุดโครเมียมนะคะ เป็นชุดแต่งมาให้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือเปิดนะคะ กันลายมือเปิดนะคะ แล้วก็เสา เอ นะคะ เสาประตูนะคะ รวมไปถึงทางด้านฝาน้ำมันด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีชุดโครเมียมมาให้นะคะ มาชมต่อทางด้านท้ายนะคะ ทางด้านท้ายชุดโครเมียมก็จะมีครอบไฟมาให้นะคะ ครอบไฟท้ายมาให้แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง ไอ วี Tech นะคะ คุณลูกค้าเป็นเครื่อง ไอ วี Tech นะคะเดี๋ยวเราพามารับชมต่อทางด้านภายในกันบ้างนะคะสำหรับภายในนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบทูโทนนะคะ คุณลูกค้าจะเป็นโทนสีเทาดำนะคะ เทาดำนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ตัดกับสีเบจนะคะ แบบนี้เลย ส่วนทางด้านหน้าคอนโซลนะคะ จะคุมโทนสีเข้มนะคะ เป็นสีดำและก็น้ำตาลนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีถุงลมนิรภัยให้นะคะ คู่มีทั้งฝั่งคนขับทางด้านพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารจะอยู่ทางด้านหน้าคอนโซลฝั่งนู้นเลยนะคะ ช่องแอร์ก็จะเป็นแบบกลมๆนะคะ คุณลูกค้า ปิดได้นะคะ แบบนี้นะคะ ช่องแอร์ สามารถปรับได้หมุนได้นะคะ ทิศทาง มาในระบบเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้มาในระบบเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ ซี วี ที นั่นเองนะคะ เบาะภายในจะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าสีครีมนะคะ เราซักทำความสะอาดดูดฝุ่นให้นะคะ ซักเบาะซักพรมดูดฝุ่นให้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปชมต่อทางด้านห้องเครื่องกันบ้าง สำหรับ Honda Brio เครื่อง พันสองร้อย คันนี้นะคะ จอดอยู่ที่โชว์รูมมารวยมอเตอร์สาขาพิจิตรนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาชมตัวจริงมาทดลองขับได้เลยนะคะ อันนี้เดิมๆนะคะ ฝากระโปรงมีเครื่องหมายบอกจากบริษัท ฮอนด้า ให้นะคะ ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ น็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับนะคะ น็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับนะคะ เครื่อง พันสองร้อย นะคะ เครื่อง ไอ วี เทค นะคะ แบบนี้เลย รอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ คุณลูกค้ารถไม่เคยมีการถอด ซ่อมหรือ อันนี้แต่อย่างใดนะคะ ไม่มีการเปลี่ยน อันนี้จะเป็นทางด้านระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ให้เห็นเดิมๆแบบนี้เลย สำหรับโชว์รูมของเรานะคะ เปิดทำการปกติทุกวันนะคะ คุณลูกค้าอยากชมรถรุ่นไหนตัวไหนก็สามารถเข้ามาชมตัวจริงมาทดลองขับได้นะคะสำหรับ Honda Brio คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ มาในระบบเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ ซี วี ที นั่นเองนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าถูกใจสนใจนะคะ เข้ามาชมตัวจริงมาทดลองขับได้ โชว์รูมของเราเปิดทำการปกติตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยนะคะ สำหรับวันนี้สุก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ